สวัสดีค่ะราศีกุม ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ กุมภาถึง สิบสี่ มีนา ดวงในเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังเป็นต้นปีนะคะ เป็นปีใหม่ สวัสดีปีใหม่และสวัสดีราศีกุม ทุกท่าน ท่านใดที่ลัคนาราศีกุมอยากส่องราศีกุมเชิญค่ะ เดี๋ยวเลือกไพ่ให้กับชาวราศีกุมนะคะ ขอบพระคุณทุกการติดตามจากท่านผู้ชมทั้งเก่าและใหม่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศทุกท่านค่ะ ที่ติดตามสนับสนุน MALI TAROT เสมอมานะคะ ทั้งคอมเมนต์ทั้งไลค์ทั้ง Super Thanks ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างจากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ตอนนี้ก็พยายามลงคลิปให้ไวที่สุดนะคะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมามีปัญหาด้านสุขภาพก็เลย ก็เลยทำคลิปช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะพยายามทำให้ไวขึ้นนะคะ ให้ได้ชมทุกๆราศี พลังงานของราศีกุมเป็น Judgment ค่ะ เป็น Judgment โอกาสมาแล้ว โชคลาภมาแล้วนะ Nine of Swords พุ่งทะยานเดินทางไกล ได้ยวดยานพาหนะใหม่ High Priestess มีความรู้รอบตัว เก่งหาตัวจับยากราศีกุมนะ Seven of Pentacles เจ็ดเหรียญ ชีวิตมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ Five of Wands เป็นคนสตรอง เป็นคนกล้าคิดกล้าแสดงออก เป็นคนที่มีความพยายามสูง ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค นี่คือพลังงานของราศีกุม มี Devil ด้วย Devil นี่เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมค่ะ รู้จักเอาตัวรอด ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกล อ่ะสำหรับราศีกุมนะ ฉลาดทันคน ทั้ง Devil ทั้ง High Priestess อ่ะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะ พลังงานของราศีกุมในเดือนนี้นะ ในเดือนกุมภาทั้ง แอล จี บี ที คิว หรือว่าทั้งแบบความรักชายหญิง บอกเลย มีคนมาจีบ มีคนมาชอบเยอะ จะได้ไปรับประทานอาหาร ไปกระชับรัก มีคนมาชวน มีคนมามอบช่อดอกไม้ มีคนนำของขวัญมาให้ มีคนชอบคุณแบบลับๆ แต่ว่าเขาจะแสดงออกในเดือนกุมภาค่อนข้างชัดเจน บางคนก็มีเจ้าของแล้วนะ มาชอบราศีกุมอ่ะ อืม เดือนนี้เป็นเดือนที่เสน่ห์แรงสุดๆสำหรับราศีกุม Four of Swords ทำงานหนักระวังเดี้ยงค่ะ เขาบอก <laughs> ทำงานหนักระวังเดี้ยง The World โรคประจำตัวภูมิแพ้แพ้อากาศ ป่วยเพราะว่าทำงานราศีกุมก็ระวัง อีกอย่างหนึ่งก็คือการขับรถขับลา ระวังอุบัติเหตุระวังการเฉี่ยวชน คือเวลาอยู่บนท้องถนนให้มีสติ เมาแล้วอย่าขับ ดื่มอย่าขับ อืม เวลากระทบกระทั่งกันบนท้องถนนอะไรนิดๆหน่อยๆก็อภัยกันได้ให้อภัยนะคะ ไม่ต้องไปทะเลาะกัน ไม่ต้องแบบไฟกัน เดี๋ยวมันเรื่องเล็กมันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เนาะ แทนที่จะเคลียร์กันได้อะไรง่ายๆ ก็กลายเป็นว่าต้องเอาชนะ ต้องเป็นเรื่องเป็นราว ต้องแบบ พอมันเป็นคดีความเป็นอะไรขึ้นมาก็พูดง่ายๆก็คือเสียเงิน ถึงเราจะเป็นผู้ชนะเราก็เสียเงินเสียเวลาค่ะ บอกตรงๆ คิดหรือว่าการขึ้นลงขึ้นศาลมันฟรี มันไม่ฟรีนะจ๊ะ ทุกอย่างต้องใช้เงินจ้ะ ก็หลบหลีกไอ้เรื่องการมีเรื่องนะคะ เสียเวลาเสียเวลาทำมาหากินจริงๆ แบบนั้นเลย Lovers Lover นี่นะจริงๆนะ เดือนนี้นะมีเสน่ห์มากเลย จะได้งานเพราะเสน่ห์ของตัวเอง จะได้โชคลาภเพราะเสน่ห์ของตัวเอง หรือว่ามีโชคลาภมีเกี่ยวกับสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่าบุญ เพราะว่าโชคชะตา อืม มีอะไรเกิดขึ้นใหม่สำหรับราศีกุมเยอะมากค่ะ สิ่งดีๆนะต้องบอกไว้ก่อนว่าว่าสิ่งดีๆ คือเป็นคนชอบ เป็น เป็นคนชอบให้ด้วยอ่ะ เรียกว่าไม่ขี้เหนียว จึงมีคนรักเยอะ ไม่เหนียว ไม่เหนียวอะไรอ่ะ คือช่วยเหลือใครได้ช่วยเหลืออย่างเงี้ย คือการทำความดีมันเลยทำให้ได้รับสิ่งดีๆตอบแทนสำหรับราศีกุมนะ อืม รวมไปถึงใจบุญ ชอบทำบุญ ชอบทำทาน ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ไอ้ความดีต่างๆเนี่ยมันจะสนองในเดือนกุมภาเนี่ยนะ มีทั้งคนรักคนเมตตา และไอ้เรื่องเสน่ห์เรื่องรักๆใคร่ๆนี่บอกเลยว่ายุ่งวุ่นวายนะ บางคนมีเจ้าของแล้วก็ยังมีคนมาชอบ หรือบางคนโสดๆเนี่ยมีคนมาให้เลือกจนไม่รู้จะทำยังไง แล้วก็ราศีกุมที่เป็น แอล จี บี ที คิว นี่คือความรักแบบนะผูก มีคนมาชอบอะมากกว่าหนึ่งคนอะก็เลือกให้ดีนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่จะได้ของขวัญของฝากจากคนรักคู่ครองมันเป็นเดือนแห่งความรักด้วยเนาะ แล้วมันเป็นเดือนอะไรล่ะ เป็นเดือนที่จะต้องทำบุญทำทานด้วย เป็นวันวันพระใหญ่ วันมาฆบูชา เอ่อ ทั้งบุญเก่าบุญใหม่ตอนนี้นะ ประเดประดังพุ่งเข้าหาราศีกุม ดวงจึงโชคดีหลายๆด้าน เนี่ย เห็นไหม สิบเหรียญ การงานก็ดี โชคลาภก็ดี ลาภลอยก็ดี จะได้ตำแหน่ง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย เดือนนี้ดีสำหรับราศีกุม ดีทุกเรื่องยกเว้นเรื่องความวู่วาม อารมณ์นะคะ การทะเลาะ การโต้แย้ง การขัดแย้งไม่เป็นผลดี หรือราศีกุมอาจจะอยู่ใน ในระหว่างเหมือนอยู่ในระหว่างสงครามอ่ะ แบบคนรอบข้างเขาทะเลาะกัน แล้วเราได้ไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆน่ะ เราก็นิ่งซะนะคะ ไม่ต้องไปผสมโรงกับเขา ไม่ต้องไปบวกกับเขานะคะ บางทีเราเข้าไปเกี่ยวข้องหรือเราไปอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่า เขากำลังโต้แย้ง กำลังทะเลาะ กำลังอะไรอย่างเงี้ย อืม อาจจะได้ไปอยู่ในสถานการณ์ที่ยุ่งยาก ไอ้นี่ก็เพื่อน ไอ้นี่ก็คนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ย นิ่งๆไว้จะดีนะคะ อย่าไป ผสม ไปบวกไปอะไรกับเขานะคะ อาจจะไปอยู่ในเหตุการณ์ที่แบบ เออ มีการขัดแย้งกัน มีปัญหากันอะไรอย่างนี้ หรือใครทะเลาะกันก็ ไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเขานะคะ ห่างๆไว้จะดีนะ เดือนนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดือนนี้ไม่พ้นเรื่องของการนินทา อาจจะได้เข้าหูผ่านหูผ่านตามาบ้าง มีคนชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้างปล่อยผ่านนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำให้ใครมาชอบเราทุกคนได้ เป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับโลกใบนี้ อืม อยู่กับคนที่เป็น safe zone อยู่กับคนที่ไว้ใจได้ อยู่กับคนที่เราสบายใจ นะคะ อะไรที่ปล่อยผ่านได้ปล่อยผ่านไม่ต้องเก็บมาคิดทุกเรื่อง เราไม่สามารถทำให้ใครชอบเราได้ทุกเรื่องนะคะ แค่เราโชคดี มีโชคมีลาภสิบเหรียญ การเงินการงานก้าวหน้า ครอบครัวเราสุขสบาย ครอบครัวเราอบอุ่นคือดีที่สุด เลิศที่สุด แล้วก็ความรักนะสำหรับราศีกุมเลือกให้ดี นี่คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้คบกันนาน คุณจะได้คบคน ที่รักจริง จริงใจ นะคะ เป็นคนที่จิตใจดี เนี่ยค่ะ สิบเหรียญ อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยนะ เลือกให้ดีนะคะ มีโอกาสเลือกในเรื่องของความรักแล้ว เลือกคนที่ดี เลือกคนที่เหมาะกับเราชีวิตครอบครัวของราศีกุมจะสมหวัง The World บางท่านได้คู่ครองเป็นชาวต่างชาติ ได้ความรักแบบเป็นความความรักทางไกล ส่วนสุขภาพที่ป่วยอยู่แล้วก็จะดีวันดีคืน จะป่วยด้วยเรื่องอะไรก็ช่าง อ่า Judgment Judgment ก็คือการถูกชุบชีวิต การเกิดใหม่ นั่นหมายถึงสุขภาพดีวันดีคืนค่ะ สุขภาพดีวันดีคืนแบบไม่ได้หายขาด ถ้าไม่ระมัดระวังก็อาจมีเกณฑ์กลับมาเจ็บป่วยได้อีก ดังนั้นดูแลสุขภาพให้ดีนะจ๊ะ ชาวราศีกุม นี่คือพลังงานของราศีกุมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ